มนต์เมืองเหนือค่ะ ไรอันกาจบัณฑิต
ป่าเหนือเมื่อหน้าดอกไม้บาน
ถู
ลมฝนล้นฟ้าผ่านฟ้ามองดังม่านน้ำตา
ก ตอนรับเทศกาลชิงช้าสวรรค์นั้นได้ดิฉันดีมาก
น้ำฝน หล่นจากฟากฟ้า
เธอ
ทั้งแอ่งเหมือนแอ่งน้ำตาไหลตกจากผา
โห
แววฟา ง ป่าเหนือเมื่อไปได้พบมา เมืองเหนือเมื่อน้ำป่าเลาะทานสานซา
สิ่งหนึ่งที่ ไรอันทำให้เรารู้สึกได้เลยนะคะขออนุญาตพูดกับคุณไรอันคราวที่แล้วเขามากดไลค์แล้วก็กด repost คลิปด้วยขอบคุณคุณไรอันกันบัณฑิตมากๆนะคะ
เล่า ดั ง น้ำไหล ไปหลากมากครั้ง
ดิฉันรู้สึกดีใจ
หมุนวนสายชนเมืองดำ
กับคุณทุกครั้งเลย เพราะว่าคุณคือศิลปินจริงๆนะ
ไหลหลังเป็นวังน้ำวน
คุณคือความสุขของ พ่อพ่อแม่แม่ ในด้อมได้ดีจริงๆอ่ะดูดิ
ริมฝั่งวังน้ำค่ำลงคงม
การที่ ผู้ใหญ่หีลายๆคนได้ฟัง
แส งจันทร์
เสียงเด็กใน Generation C อ่ะอีกเจนเนี้ย
คืนหนึ่งคืนนั้นพบกันน้องเอ๋ย
และอันน่าจะ Gen C เนาะ แล้วร้องเพลงลูกทุ่งในยุคของเขาอ่ะ
สองคน
นี่คือคุณค่าเลยค่ะ
เมืองเหนื อนงนั้นคงมีมนต์
คุณค่าของการเป็นศิลปินน่ะเธอ
เป่าหัวใจ
เสียงแบบเนี้ย
เสียคน คนหาย ไฟฝัน
77 ล้านคนจะมีสักหนึ่งคนนะคะที่เสียงแบบเนี้ยดิฉันขออนุญาตอวย
แอวสาวเจ้าวอนอ้อนน้ำคำ
เธอ
จนสูญลอยคล้อยตามสายันเย็นยาม ทุก วัน
เธอนี่มันคือความสุขจริงๆเลยนะ
แล้วชะไห น จะให้ลืมนั้น
หูไหน นั้น
แม้นใครได้ไปเที่ยวพลันหลงมั่นในเมือง
เมืองเหนือ ตึง
แอวสาวเจ้าวอนอ้อนน้ำคำ จนสูญลอยคล้อยตามสายันเย็นยาม
สายันเย็นย่ำ
ทุก ว
ทุกัวันค่ะ
น แล้วชะไหน จะให้
ไม่ลืมนั้น
ลืมนั้น แม้นใครได้ไปเที่ยวพลัน
แม้นใคร ได้ไปเที่ยวพลัน
หลงมั่นในเมือง
ในเมืองเหนือ โอ้โหดิฉันอยากจะไปเมืองเหนือกับคุณจริงๆเลยค่ะคุณไรอันมันหนาวเย็นเหน็บหนาวแล้วเดี๋ยวอากาศตอนนี้เย็นดีจังเลยอ่ะ เย็นสุดๆค่ะ นี่แหละค่ะ เยาวชนตัวอย่างจริงๆไอดอลศิลปินตัวอย่างของความเป็นลูกทุ่งไรอันขับขานเพลงครูค่ะไพบูลย์บุตรขัน